กลุ่มตัวเลขต้องห้าม กลุ่มตัวเลขที่ทำให้ก่อเกิดโรคตามมานะคะ เป็นผลกระทบด้านลบกับผู้ใช้ วันนี้มีไม่อยากจะมาแนะนำกลุ่มตัวเลขที่ไม่ควรอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ แต่มีบางตัวเลขที่สามารถใช้ได้ แล้วก็คือเป็นเพียงเหมือนการแก้เคสเฉยๆ มาดูกลุ่มตัวเลขแรกคือเลข 00 เลข 00 ผู้ที่ใช้จะทำให้มีปัญหาความเครียด ไมเกรน หรือเป็นโรคที่รักษายาก อาทิเช่น มะเร็งหรือเนื้องอก ตัวเลขถัดไปคือ 01 01 จะเป็นโรคเกี่ยวกับสายตา และมีปัญหาการนอนไม่หลับ 02 เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงเลยค่ะ มดลูก 03 เป็นไมเกรนปวดหัว ตัวนี้เลข 03 เป็นกลุ่มตัวเลขที่มิเคยดูให้เพื่อน แล้วก็พอมาคือคิดวิเคราะห์ทุกอย่างแล้ว ดูบุคลิกภาพก็ไม่ใช่ แต่พอมาดูที่ตัวเลขที่เขาใช้ในเบอร์โทรศัพท์ อ๋อเลยถึงบางอ้อว่า อ๋อนี่ไงเธอมี 03 แล้วก็ 03 เป็นตำแหน่งที่อยู่ในตำแหน่งที่สำคัญ ก็ทำให้มีผลกระทบกับชีวิตได้ด้วย และกลุ่มตัวเลขถัดไปคือ 04 จะทำให้มีปัญหาเรื่องช่องท้องหรือลำไส้ 05 เป็นปัญหาเรื่องหัวใจเบาหวาน 06 เป็นปัญหาเรื่องภูมิแพ้ 07 มีความเครียดจนอาจทำให้ไปถึงเป็นอัมพาตได้ ความเครียดรักษาได้นะคะสำหรับแม่อีฟนะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะกินยา ก็คือไม่คิด เรื่องที่ไม่เครียด อันนี้คือรักษาได้ และ 08 มีความผิดปกติทางจิต อาจจะถึงขั้นบ้าหรือเปล่านี่ อันนี้ต้องแล้วแต่ละบุคคล และ 09 09 นี่เป็นเลขในกลุ่มที่ จะบอกยังไง คือไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถใช้ได้ 09 เป็นเลขเกี่ยวกับพวกนักบุญ นักทำบุญ พระ ถ้าเป็นคนโดยทั่วไปใช้ จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับเหมือนรักษายาก หาไม่เจออุบัติเหตุลี้ลับ แต่ทางแก้ไขคือทำได้ค่ะ คือต้องปฏิบัติในศีลในธรรม หมั่นทำบุญ สวดมนต์ภาวนา เลข 09 เป็นเลขกลุ่มเดียวที่ เรา คือถ้าคนชอบหรือว่าคนอยากใช้เนี่ย อันนี้ใช้ได้ สังเกตในกลุ่มของเลข 0 จะทำให้มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ทุกท่านลองไปสำรวจในเบอร์โทรดูนะคะว่าณตอนนี้ในเบอร์โทรเราอ่ะมันมีเลขกลุ่มพวกนี้อยู่หรือเปล่า เป็นอย่างที่มิบอกหรือเปล่า แล้วก็จะเสริมให้อีกนิดนึง กลุ่มตัวเลขที่ทำให้เป็นโรคติดสุรา ติดสิ่งเสพติดก็จะเป็น 0 8 0 8 0 8 เห็นไหมคะ มันจะมีเลข 0 ไปกำกับอยู่ หรือถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับช่วงล่างหัวเข่า ก็จะเป็น 1 3 1 3 1 3 7 3 7 เลข7จะเป็นเลขเกี่ยวกับการทำงานหนัก13มันจะเป็นเลขอุบัติเหตุอยู่แล้ว อันนี้ถ้าได้ศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์นี้ หรือถ้าเป็นโรคภูมิแพ้ก็จะเป็น 202 020 606 060 602 206 ประมาณนี้ค่ะ แต่คือโดยรวมกลุ่มตัวเลข0ไม่แนะนำให้ใช้ เป็นกลุ่มที่ทำให้ก่อปัญหาเรื่องสุขภาพถ้าใช้ไปในระยะเวลานานๆ มีฝากติดตามเพจครูอีฟ Master of Luck อาณาจักรแห่งโชคดีด้วยนะคะ จะมาแบ่งปันทุกเคล็ดลับดีๆให้ทุกท่าน สวัสดีค่ะ